สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ วันนี้ทีมงานเราพามาเหมาบ่อราคา 5,000 บาทนะครับ บ่อของลุงจันนะครับ บ่อนี้เราเคยสูบไปแล้วนะครับ ครั้งหนึ่งตอนนั้นเราได้ปลาเยอะมากนะครับ แต่รอบนี้ดูเหมือนจะไม่ค่อยเยอะนะครับ แต่ก็ต้องมาลุ้นตรงแอ่งนั่นแหละครับ ปลามันอาจจะรวมกันอยู่ตรงนั้นก็ได้นะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันครับ ถ้าแห้งแล้วเราจะลงจับนะครับ แล้วก็คงจะได้รู้แหละครับว่าปลาจะมีมากน้อยแค่ไหนนะครับ เดี๋ยวมาติดตามชมกันเลยครับ กล้าจับไหม มีปลาดุกรัสเซียตัวหนึ่งครับ ตัวประมาณโลนึง ได้มาแล้วครับ โอ้ ตัวเกือบโลนะ ตัวใหญ่ตัวใหญ่ ตอนนี้น้ำใกล้จะแห้งแล้วนะครับ เริ่มเห็นปลาตัวใหญ่แล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะ <coughs> ลงไปจับตัวใหญ่แล้วนะครับ อาโลอาโลอาโล โอ้ โอ้ เดือดแล้วครับ เมื่อกี้ดูนิ่งๆ พอเราเดินลงมาแป๊บเดียว โอ้โห โอ้ เดือดเป็นน้ำเดือดเลยครับ โอ้โห เปิดฉากมาด้วยปลาในไซส์โล 2 โลครับ จัดไปตัวใหญ่ๆจับเลย โอ้ เดือดเดือดแล้วครับ เดือดแล้ว ได้มาอีกแล้วครับมูตัวสวยตัวสวย ตัวงามตัวงาม โอ้ มาละมาละ ใช่สวาย อาโลปะไน ปะไนเพียบเลยเนี่ย ตีนู่นสวายสวายตีข้างหลังสวาย อาโลปลาในมาอีกแล้วครับ โอ้โหปลาในเยอะปลาในเยอะ โอ้โห3ตัว3ตัวรวมกันไม่ต่ำกว่า5โลครับ โอ้แจมแจมแจม ยังไงมาละ ตัวโลครับตัวนี้ เนาะสวายมาแล้วสวายมาแล้วมาเทก่อนแล้วก็ จัดการสวายหน่อย โอ้ โอ้หนีไวมาก โอ้ไปทางนู้นละ มาไปทางนี้ ปลาใหญ่อยู่ทางนี้หมดเลย โอ้
สองตัวเลย
อะไรอ่ะ
นู่นไปนู่น
ปลาช่อนเหรอโอ้
สองตัว
ตัวลายๆเลยอ่ะ เร็วๆเนี่ยสองหนุ่มเร็วๆเนี่ยปลาเยอะปลาเยอะ นู่นลงมาตัวหนึ่งแล้ว
ปลาไหน
อาโลอาโลเดินไปนี่เตะใส่ปลา ปลาเยอะปลาเยอะ ตักปลาในเลย นี่ตัวนี้ก็ปลาใน โอ้ตัวนี้หลังฟ้าๆเลยสวยเลย นู่นครับปลาช่อน ปลาช่อนไซโล นั่น โอ้ปลาช่อนไซส์งามครับ ไซส์โลเลย ไม่โลก็ใกล้เคียง นี่โอเค ปลาสร้อยนี่น่าจะมีเยอะมาก ปลาใน ไป ไปทางนู้นละ ตอนนี้น้ำยังไม่แห้งดีเราก็ต้องตักปลาในปลาใหญ่ๆที่มันเห็นหลังก่อนนะครับ อัลโลอัลโลปลาอะไรปลาบูป่ะ อัลโลแล้วก็ปลาใน เอา ตักหัว มาตรงนี้แล้ว <laughs> อันนี้สวาย นี่
เยอะมาก
โอ้โห ฮะ โอ้ไม่ได้ปลาบูตัวใหญ่ครับ ต้องตักแบบชึบมือเดียวไวๆ นั่นได้แล้วครับสวายไซส์โลกว่า โอ้สวายก็มีนะครับสวายก็มี จัดไปจัดไป ปลาบูโอ้ ตัวใหญ่อยู่ครับตัวใหญ่อยู่ ปลาใน ตัวโลตัวโลโอ้ตัวอ้วนทุกตัวนะเนี่ย โอ้ปลาไปอยู่ทางนู้นหมดละโคตรเยอะเลยทางนู้นอ่ะดู เห็นหลัง ผมว่าปลาน่าจะมี300 โลนี่น่าจะมีครับ โอ้ได้มาอีกตัวละตัวใหญ่ นั่น นั่นก็ปลาใน ปึ๊บนี่ ต้องไปเก็บก่อนแล้วล่ะ พอจะเลี้ยงแล้วถ้าไม่ไหวก็ทางนี้ <coughs> บ้าบะเหรอ ตะกร้าแรกไปแล้วนะครับ ตะกร้าแรกมีแต่ปลาใหญ่นะครับส่วนใหญ่จะเป็นปลาในนะครับแล้วก็มีสวาย มีปลาช่อนปลาบูครับ ไปแล้วหนึ่งตะกร้า น่าจะประมาณ20 โลนะครับปลา มา คุณผู้ชมครับปลามาอยู่ทางนี้หมดเลยครับเยอะมาก โอ้ปลาในตัวที่แบบไม่ค่อยใหญ่มากนะครับไซส์โลอย่างเงี้ยครับ เยอะครับเยอะ ดูครับโอ้โหมาหลบอยู่ตรงนี้ปลาใน ดูครับที่เห็นหลังนี่คือปลาใน ปลาในซะส่วนใหญ่นะครับ ดูปลาบูอีกแล้วใช่ไหม อาโลปลาในปลาตะเพียน อาโล สุดยอดครับ อาโล ลูกปลาในเพียบเลย โอ้ปลาในล้วนๆ จัดไปปลาใน2ตัวครับไซลูกไซลูก ไซส์นี้ก็ขายได้นะครับ พ่อค้าเขาซื้อไปแล้วก็ไปปล่อยบ่อเขานะครับเขามีบ่อนะครับ เดือดอยู่ครับเดือดอยู่ไม่ธรรมดา นี่ขนาดน้ำยังไม่แห้งดีนะครับ นี่ครับเห็นหลังปลาเพียบเลยครับ แล้วปลาบู โอ้ปลาในครับปลาในปลาในเยอะมาก เฮ้ยตัวนี้ปลาอะไรวะ โอ้ปลาเยอะมากๆครับปลาเยอะมากๆ เอ้าพ่อหนุ่มได้สวายอีกตัวหนึ่ง ลงปลาสร้อย ปลาสร้อยมาอยู่ที่นี่เพียบเลยครับ นี่ขนาดน้ำยังไม่แห้งดีนะครับ เอาเราดูที่นู่นเหรอ ยอด จับเลย บอกว่ามีปลาช่อนตัวใหญ่นะครับ ใหญ่จริงเปล่า ว้าว ปลาอะไรอ่ะ โอ้ตัวใหญ่มาก โอ้ตัวโลกว่ามั้งนี่ โอ้ใหญ่มากครับ เหยียบโลครึ่งนู่นน่ะ เดี๋ยวมาถ่ายปกสวยๆตรงนี้สักหน่อย โอ้ โอ้เดี๋ยวก่อน โอเค คุณผู้ชมครับ หอย ลูกใหญ่มากนะครับเนี่ยครับ เท่าเหรียญ10นะครับ แล้วก็มีเยอะมากด้วยหอยนะครับ นี่ครับ หอยนี่น่าจะมีเป็นกระสอบนู่นนะครับน่าจะ 40-50 โลน่าจะได้ ฮะ ปลาสร้อยก็อยู่คือตังอะ
นี่เขาก็อื้อนี่ ง่ายๆ ไม่รู้เราดมเหนียวไหม
มันน่าเลย แต่ส่วนใหญ่นี่ตัวใหญ่นะ โอ้ดูปลากด โอ้ปลากดไซส์งาม ปลาช่อนตัวใหญ่เมื่อกี้ครับน่าจะตัวโลครึ่ง มาครั้งนี้ก็ได้เนี่ย โอ้ ปลาเยอะขนาดดูแล้วในบ่อ ทีเดียว นี่ ตัวเกือบโลนะครับ ปลานิลไซส์สวยมากครับโอเค อันนี้คือตังอะ
มันโดนเลยโดนตัวก็ตัวหากันนะ
ได้ยัง
มันมีแค่นั้นก็ขอ
โอ้โดดออกมาแล้วสองตัวโอ้ข้างหลังอีกข้างหลังนั่นสองตัว <laughs> โอ้ได้สองตัวเว้ยอลองมีอีกไหม โอ้นั่นหลุดไปแล้วตัวหนึ่ง มาเอาปลานี้ก่อน เดี๋ยวรอบๆนี้เดี๋ยวค่อยหาปลาช่อนพวกเนี้ย โอ้ปลาสร้อย อีกาทีเดียว 3-4 ตัว สงสัยปีหน้าต้องเพิ่มเงินเดือนให้แล้ววะ ไม่หล่อแต่มีฝีมือก็ต้องขึ้นเงินเดือน หล่อแค่ไหนถ้าไม่ได้เรื่องก็ไม่ขึ้นเงินเดือนนะตีนะ ปลานิล ตัวใหญ่บ่ โอ้ สายงามสายงามครึ่งโล ฮะ ปลากระทิง <laughs> ไหนดูหน่อย โอ้ปลากระทิงครับถือว่าไซส์สวยโอเค
ตัวใหญ่ตัวใหญ่
ไหน โอ้ ตัวงามตัวงามปลาบูถือว่าใหญ่อยู่ครับ
เห็นไหม
โอ้โอเคโอเค
ให้ก่อนให้ก่อน ใช้โลเป็นนิว
โอ้ ปลาอย่างนี้เดี๋ยว
เป็นนิว
อ๋อไส้ขีด
โอ้ตัวนี้ก็ใหญ่
เนี่ย ปลานิลเหรอ
นี่ก็ใช้โลกว่า
น่าจะใหญ่อยู่ครับ น้ำจิ้มมาก่อน แล้วต่อด้วยมาแบบเนื้อๆโอ้ตัวนี้ก็ตัวใหญ่เนี่ยติ โอ้โลกว่าครับ ใหญ่ใหญ่ใหญ่นี่ตัวนี้ก็ใหญ่ ใหญ่แน่นอน
เฮ้ย
อย่างนี้ครับไปหาที่เลย มาเก็บตรงนี้เนี่ยที่มันลอยขาวๆเนี่ยเก็บง่าย โอ้ปลานิลไซส์งามๆหลายตัวครับ โอ้ปลานิลอยู่เขือชื่อเหมียงเอา
ไอ้ตัวใหญ่
ต้องเอาไปเก็บด้วยนี่ ตัวนี้ก็ใหญ่อยู่
นี่ก็ใหญ่
อ่ะ
เออ
โอ้ไซส์สวยไซส์สวย2ตัวโลนึง นู่นที่นู่นได้อีกตัวแล้ว
เอาลอง
โอ้ใหญ่อีกแล้วครับตัวเกือบโล โอ้เต็มแล้ว
โอ้ปลานิลสีม่วงเลยเนี่ย
มีอีกเยอะมีอีกเยอะ
ได้ของแก้ว
ปลาใน ฮะ โอ้ปลาช่อนตัวใหญ่ครับ โอ้ไซโลครับไซโลมาอีกแล้ว เอา ตัวใหญ่ครับตัวใหญ่ ไซโล ไม่โลก็ใกล้เคียง ปลาบูมาอีกแล้วครับ
สองตัว
ปลาบูเหรอ ปลาบูซ่าเหรอ ต้องมาขอกูนี่ ปลาอะไรครับ มาโชว์หน่อย ไซโลป่ะ นี่ไซโลจริงครับ โอ้ใหญ่อยู่ใหญ่อยู่ โลอยู่โลอยู่ โอ้แจมแจมแจม หืม
ตัวใหญ่เว้ย
โอ้ใหญ่จริงครับตัวเกือบโล
ให้เดี๋ยว ตะกร้าเอามาได้
ปลาก้ามยะ ใส่
ปลานิ้นหลวง ปลานิ้นหลวงควรเจ้ามันเดี๋ยวไว้
ตะเพียนยังตะเพียนยัง
ใช่น้อยเนาะ ปากนี่ไหนน่ะ
ปลาบิดเหรอ
มันดิ้น
เอาก่อน
อันนั้นยังไม่ได้ชั่งใช่ไหมครับ
ใช่
ยัง
เนี่ยคือจิ๊บเนี่ยละ
3 กิโลครึ่ง
ครับ
3 กิโล
โอ้โหนี่เดี๋ยวไอ้ไปปล่อยบ่อได้จ้างเลยเนี่ย
ครับ
ตัวใหญ่เอาตัวใหญ่ผมคือไอ้นึกเถอะ ไม่ได้กับไอ้ ไอ้ชื่อ
ตายก็ไอ้นี่
มาตายไอ้ไปเดียวดีกว่า
ตรงครับ
เอาปลาไหนใหญ่ก็เลยไหนใหญ่
เนี่ยยุ้ยใส่เข้าไปพอแล้วเป็นเท่าไหร่
เสาเก้า
เรือเสาเจ็ดกึ่ง
7วันนั้นว้า7
ครับ
ว้า7โล
34กึ่ง
เดี๋ยวได้ตะกร้าผมหันมา
ปักกุดกับบ่มีห้องปีเนี้ย
ครับปีนี้น้ำขึ้นครับไอ้ผมถึงว่านะผมเดี๋ยวนี้ต้องย่างล้อม น้ำมันเข้าเร็วๆถ้ายิ่งน้ำเข้าเร็วป่าจะเข้ามาอยู่เร็วอ่ะ
สอง
ครับ
ไปนำปากกาเวลาบอกว่าใส่ในรถนะ
ตัวห้ามันไม่
ตัวกับรถกับตัวหน้าที่ตัวมันก็ไม่ง่ายจะคาดป่ากับตาคนคาดด้วยกับไปไม่ใส่จด
บอกต้องบอกว่ากิโลกว่า
34ครับกึ่ง
34กึ่ง
ถามเขากะจดไปกะ